เครื่องบินระเบิดด้วย ห้าโปรไป <laughs> ไม่ถึงห้าโปร สตูดิโอไป
จะดูก่อนว่าคนรีบโดดไหม เขาไม่รีบแต่กูรีบ
<laughs>
ลงไหนนะพี่
สตูดิโอ มีรถอยู่ข้างหน้าหนึ่งคันรถชม
ผมเอารถไปเอง
โอเค
พี่ล่อนไปเลยเดี๋ยวผมเอารถไป รถขวามือก็มี
ไป
ไป
อ่ะพี่
มาละหันไปส่งข้อความ
เราจะไปสตูดิโอใช่ไหม
ใช่ เดียอยู่ไหน
อยู่กลางอากาศพี่ นะผมไปเอารถส้มอะ
คนไอเดียได้ไหม
ไม่ได้
ใช่
<laughs> มาหมั่นไส้อะไรผม พี่หมั่นไส้คนที่นอน กึ่งหลับกึ่งตื่นฟังบอดแคสต์เนี่ยนะ
ใช่
<laughs> ทำไมอะชีวิตมึงว่างเกินไปเหรอ <laughs> ผมมาไปเปิดดู หลายๆคลิปช่วงนี้ผมก็ดูโน่นดูนี่ แล้วก็ดูว่าอะไรน่าลงทุนเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ อันดับหนึ่งที่น่าลงทุนที่สุดก็คือความรู้ ผมก็เลย <laughs> ผมก็อยากรู้อะไรก็เลยเปิดฟังแค่นั้นเลย ได้แล้วได้ปืนเทพมาแล้ว
เอดแน่นอนพื้นเทพนะ
ไม่ใช่ M16 ต่างหากล่ะ เทพไหมล่ะ
ถึงเลยอ่ะ เออแฟน
<laughs> คนไม่เกี่ยวโดนแบน <laughs> คนเกี่ยวใช้ชีวิตปกติ
5 minutes later.
โอเคพร้อมแล้ว
เราอยู่ในวง
พร้อม90%
<laughs> งานรออยู่ที่เดิมนี่แหละ พร้อมแล้ว standby
โอ้โหสายพูด ปืนนี่พอเล่นปืนอื่นปืนอันนี้มาจับ M4 ทีไรนะมือไม่งเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย
<laughs>
ไปเล่นอาร์คมาไง อาร์ค
อ๋อ
เบอร์ริวมันยิงแล้วมันนิ่งไง
อักมันนิ่งดิ
เอดเนี่ยนิ่งสุดแล้วเอดอะ
ใช่เอ็ดนิ่งสุดแล้ว
นิ่งชิบหาย
คูณสี่
นิ่งจนยิงไม่โดนอะ
แน่ใจไว้นะว่ามันนิ่ง
ใช่
<laughs> ถ้านิ่งแล้วยิงไม่โดนสรุปมันนิ่งหรือเรานิ่ง
มันนิ่งอะพี่
ขายกิฟจับตรง30 บาท <laughs> 1 US 30 บาท
ไม่ซื้อได้ไหม
ไม่ซื้อเหรอขายพี่เชากันพี่เชาซื้อไหม
ซื้อเพื่อ
<laughs> พี่หาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ได้แล้ว
อ๋อแล้วไปทางนั้นผมทิ้งอ่ะ
มันมีใสแหละแต่ปืนมันไม่นิ่งพอ
ครับ ผมทิ้งอะนะ
เยอะ
นี่จับตรงมาร์กไว้เลยมี2อันอยู่ข้างกัน อ้าววัดไปไหน <laughs> มานี่มานี่อันนี้ไป เนี่ยผมรู้สึกว่ารูปพวกปืนพวกอะไรอะสีมันเข้มขึ้นสีมันคมขึ้นมากเลย
ใครยิงอะไรวะ
เพื่อนเหรอ
เออ คูณสอง กระสุนเป็นกลุ่มดิ
ปุ่มอะไรพี่
ผมจะ อยากได้ M24 อ่ะผมใช้คาอยู่ใครเห็น
นะ
M24 บ้าง
เห็นอยู่แต่จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ไหน
คูณ6อีกอันหนึ่งเผื่อใครต้องการ
นั่นสิ ไม่เอา เกียร์ใครต้องการ
ใช่มาร์กไว้ให้กิฟตรงก็เยอะดีนะ
รีบไปหน่อยเนี่ย
MK
เก็บมาให้สักอันดิ
อ้าวไหนบอกมีแล้ว
อยากลองเทียบ
มันเหมือนกันไม่ใช่คลิปแนวตั้งอะคลิปตรงอะมีแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ไม่
อ้าวเรียกว่ามีแล้ว เดี๋ยวเก็บไปฝากแล้วกัน มาเอา นี่
ทำไมมันร้อนอย่างนี้
เห็นไหมมันเนี่ยมันแค่ลดแนวดิ่งไง
อะไรมันลดแนวดิ่งพี่
ไอตัวยิบจับ แนวตั้งอ่ะ มันลด
ใช่
อัตราการตกของกระสุนนะ เห็นไหมมันการควบคุมแรงดีดแนวตั้งอ่ะมันลดลง 15% แต่ว่าถ้าใช้ไอตัวน้ำหนักเบาอ่ะมันลดได้หลายอย่างกว่านะ แต่พอใช้จริงแล้วแปลก
บอกไงดีวะ ในระยะไกลนิดหน่อยอ่ะ ไม่เท่าไหร่
ๆหมายถึงอะไร
จับตรง
แต่ไอแนวดิ่งเนี่ยมันช่วยในเวลาเรายิงระยะไกลไง
อ๋อไอ้เหี้ย
ว่าแล้วทำไมไม่ไปใช่ไหม
ดูหน่อยมีอะไรบ้าง
เฮ้ย airdrop อ๋อมันก็ผมว่าเมื่อกี้ใครยิงอะไรวะทีแรกอะ
มีอะไรบ้าง
อ๋อ
โอ้
ผมไม่เอา
เอ๊ะมันเอา airdrop แน่เลยมันทิ้งนั่นเนี่ยมันทิ้งคา 98K อ่ะ
มีขาเหมือนกันเนี่ยว่า
ชัดๆเลยเฮียบองเบลเลอร์เลยสัส
โอ้ ขึ้นมาไอ้คนมี
โอ้โห
คนมีของ
เฮีย ตอนแรกผมได้ยินเสียงอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทีนี้รู้แล้ว
อืม
เหี้ยถือมาเป็นบ้องเลย
แล้วก็ไปแอบในบ้าน ตามสไตล์ของคนไซกิริสุ
ไม่จอดนะไม่จอดไม่จอด
โอเค กลัว กลัวเพื่อนโดดลง <laughs> โอเคมันมีบ้านตรงนี้อยู่เรียงกันอยู่อะแล้วก็บ้านขวาบนเนินอะ แต่บ้านขวาบนเนินมันเป็นเสาดึงไงผมก็เลย เอาตรงโน้นดีกว่า ไม่มีคน เก็บเสียง AR พี่
อียักษ์
บ้านนั้นบ้านแรกเลยบ้านแรกเลยผมไม่ได้มาร์กนะ อยู่ที่พื้น
พี่ผมมีแผนใหม่แล้ว
อืม
ยิงหัวเพื่อนเอาเอดับ
เดี๋ยว
เอ้ย
ก็อยากเล่นอ่ะ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวค่อยหาเกมหน้าเกมไหนเดี๋ยวค่อยหา
เฮ้ยแอร์ดรอปเว้ย แอร์ดรอปตกว่ะเอาจริงปะผมได้ปืนยิง airdrop ไปเยอะมากแต่ผมไม่เคยได้ใช้เลย
นั่นนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
ผมเจอยังบ่อย อ่ากูได้เวลายิงหัวมันจริงแล้วล่ะ
อ่าเดี๋ยวบดก็ได้ airdrop แล้วนะ ได้ airdrop มันรอแป๊บเดียว
รถมาข้างหลังพี่รถมาข้างหลัง
ยิงไล่ที่เลยยิงไล่ที่
น็อกหนึ่งน็อกสองพี่
อยู่ในตึก
น็อกสองแล้วข้างหลัง
อยู่ในตึกไม่มีมุมยิง
หมดหมดหมดสามตัวหมดหมดแล้ว
ไหน อ้าว โอ้โห
อยู่ในตึกตึกบ้านี่มันไม่มีด่านฟ้าให้ขึ้น
เออ
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ควันมาร์กส้มอ่ะ
ต้องคณามือ ถ้าพี่ยังไม่เห็นอีกเหรอพี่เชา
เออ อย่าง
นั่นนะเพื่อนขับรถเพื่อนขับรถบวกเลย
นู่นอ่ะ
โอ้โห
เพื่อนขับรถไปบวกมาร์กส้มเลย
โอ้
อะไรตายห่าไปแล้วเป็นศพหมดแล้ว เปิดมีหมวกสามด้วยนะ ไปเก็บของมาดีกว่าวะ
เอาดิ
ของมันโคตรฟูเลยนะวันแรกมันมาทิ่มบ้านนี้แหละโอ้ยพี่ต้องขอบคุณผมนะเนี่ย
ไปดิไปเจอ M24
ไม่งั้นมันทิ่มไม่งั้นมันทิ่มเราแน่มันตั้งใจมาทิ่มเลยเนี่ย
ไปเจอ M24
ของอย่างฟู M24อยู่ในศพเลยพี่
ไง
โอเค เอ้ามีคูณ6ด้วย
เหมือนเต็มเลย
เดี๋ยวนะเพื่อนใช้ทอมสัน
เนี่ย M24เต็มเลย
ได้แล้วได้แล้ว
มันเล่นกันทุกคนเลยมั้งน่ะ
มีแม็กเพิ่มกระสุนไหม
มีพี่มีเพียบเลยแล้วแต่เลยเนี่ยมาเก็บเอาเลยเนี่ย
AR
เยอะไปหมด
ใช่เอาเลยพี่มดเลี้ยง
อืมมือนี้ผมให้บุฟเฟ่พี่เลย
ได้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  ได้
ไปพี่แต่ตอนเนี้ยพี่ต้องเข้าวงนะ
<laughs> ได้
เฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบ เห็นเปล่าเอ้ยเนี่ยเพื่อนยิงอยู่น่ะมันขับรถหนีมันแล้วน่ะ
รถแดงอ่ะไปทาง55
มันชุบเสร็จแล้วมั้ง
แล้วก็ออกมาอีกคันหนึ่งออกมาอีกคันหนึ่ง มันแค่ชุบอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวโดดร่มมันโดดร่มลงที่เพื่อนย้ายไปได้ไง
เฮ้ยพี่มันต้องชุบนานกว่านี้ไม่ใช่เหรอนี่มันชุบแป๊บเดียวเอง
มากดก่อนไหมอ่ะกดก่อนควันขึ้นน่ะ นั่นน่ะกดเสร็จหมดแล้ว
เนาะ
ใช่ควันจางหมดแล้ว
ไปไปเลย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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
รถนะ ขึ้นรถแล้วข้างหน้าได้เป็นเพื่อน ไปขับบดดีกว่า
ไปนั่งข้างหลังดีกว่า
ผมมีระเบิดธรรมดาหนึ่งลูกนะ BZ หนึ่งลูก
เฮ้ย
แล้วก็
โอ้โห
C4 หนึ่งลูก
อ่า โซฟี
ไม่เคยไม่เคยพลาด <laughs> C4 นี่ไม่เคยพลาดโอเคหามุม หามุมสวยๆเลยจ้ะ โอเค let's go
ไม่มีที่กำบังให้เล่นแล้วอ่ะ
ขึ้นซ้ายดีกว่าซ้ายบนเนิน โอเค mark สามผมอยู่ในวงนะกลางวงด้วย mark สามผมอะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าบ้านนั้นมีคนหรือเปล่านะ
กำลังไป
เพราะแต่
ไม่ได้ยินเหรอ
ที่ผมส่องผมไม่เห็นคนนะ
แล้วซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะมี
ซ้ายมีเพื่อนปะทะอยู่
ปัญหา ขึ้นไปเล่นบ้านดีกว่าไป
ใช่แต่ถ้าเล่นหินน่ะ
ไม่มีคนโดดร่มลงมาแล้วคนโดดร่มลงมาทางทิศ85
ถ้าเล่น
ไปเล่นบ้าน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 
ถ้าเล่นหินน่ะโดนบ้าน ต้องเล่นบ้าน
หึเล่นบ้านเหรอ
ใช่
เล่นยากนั้นอ่ะ เราอยู่ข้างนอกไปก่อนพี่ หรือถ้าเกิดบ้านไม่มีคนพี่ก็เล่นเลยผมอยู่รอบนอกให้
บ้านมีคนไหมถ้ามีเอา C4 เคลียร์ได้
มีข้างนอกเต็มเลยนะคนอะ
บ้านโล่งบ้านโล่งบ้านโล่งไม่เห็นใคร
อยู่กลางวงเลยอะ
ใช่บ้านกลางสุดๆเลยมีเป๋าสามอยู่ข้างบนนี่นะ
ถอนมามดถอนมาเร็ว
นี่เดี๋ยวผมเล่นหลังหินนี้พี่มองได้นี่
โอเค ได้เลยมดตรงนั้นตำแหน่งสวยมาก
เออ
มีมอไซค์ให้มดฟรีซิ่งเล่นด้วย
เนี่ยนี่พี่ที่พี่เช้านี่ที่มันยิงกันเยอะอยู่ตรงนี้มาร์คส้มนี่นอกวงนี่
เลย
ที่มันซัดกันนัวๆนะ
อืม มุมนี้มองไม่เห็นมันอยู่ข้างล่าง แล้วควันทางม้าเขียวอะคือเคลียร์แล้วใช่ไหมอ๋อมีคนมีคน
ยังน่าจะยัง
มีคนมีคนมีคนควันม้าเขียว
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
มาฟ้ามาฟ้ามี กำลังวิ่งเข้าวงอยู่
ฟันมาร์คฟ้าโอเค
มาฟ้า มีคนแน่แน่
นี่ผมยิงผมรอมาร์คส้มไม่เห็นมีใครเออเห็นอะไรเห็นอะไร ไอ้เหี้ยวิ่งมาแต่ตัวไม่มีอะไรเลยมันไม่มีปืนอะไรเลยมันเพิ่งโดดร่มมา ตายอีกหนึ่ง
มันไม่โผล่มาให้ยิงเลย
อีกตัวหนึ่งเจ็บ
โอเค
หินเหรอ
ผมไม่เห็นนะหินหรือเปล่าน่าจะหินนะ
ไอ้นี่อยู่นอกวง
หิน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 
ยิงได้
ตายเลยตายน็อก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 ก่อนตายยังไม่ตายนะน็อก
ที่ตรงนี้มีตรงนี้มี mark ส้ม mark ส้มผม
เดี๋ยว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  ตรงนี้ก็มี
อุ้ยเอดับไอ้เหี้ยไปละ
โดนจากนอกวงมันโดนซ้ำจากนอกวงนอกวงมีอยู่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โดนอีกอ๋อโดนทางนี้ โอ้เรียบร้อยเลยกู
ผมดูทางนี้อยู่นะทางนี้ยังไม่หมดพี่ชาววิ่งไปเลย
อ่ากำลังไป
เหี้ยผมเคลียร์ไม่ผ่าน
โอเคเจอแล้วเจอแล้วทางนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่ smoke ให้ผมหน่อยได้ปะพี่ชาว smoke ไปก่อน
อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสมกละ
ผมผ่านไปเอง
เพื่อนสมกไปแล้ว
นี่ผมโดนตรงนี้พี่ชาว mark ส้มผมทางนี้เป็น mark ที่ mark ไม่ติดนี่ทางนี้ทางหลังหินนี้ทางข้างหลัง แต่ยังไม่ถึงหลังหินนะ
มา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 
อุ้ย เกือบหมด
ทางนี้พี่ชุบทางนี้โอเคมีข้างหลังพี่ด้วยนะเนี่ยตรงไอ้ทิศ165เอดับอะ
ขึ้นเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านไป
ไม่พี่วิ่งไปเลยงั้นพี่วิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลยพี่เห็นเปล่าวิ่งมาน่ะเห็นว่ามีคนวิ่งมาทาง
ตรงนี้มี
mark ส้ม เนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ยคนวิ่งอยู่ทางนี้
mark เหลืองนะอยู่ใน mark เหลืองนะ สองคน
ที่มันมาแล้วพี่ชาวมองให้ผมก่อน
mark ฟ้า mark เหลืองนั่นแหละ mark ฟ้าสองคน
มีคนมาแล้วอยู่หลังต้นไม้นี้
ไหน ต้นไม้ไหนมาส้มเหรอ
mark ฟ้าวิ่งออกซ้ายไปตัวหนึ่ง
ใช่ใช่มันยิงกันเองมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
ระวังนะ
อ่ะ
เนี่ยมันยิงกันเอง
พี่มันวิ่งอ้อมอ้อมไปทางนั้นขอบวงอ้อมไปทางพี่ตัวหนึ่งทางพี่ทางบอสอะ
โอเค โอเค กำลังดูอยู่
อีกตัวมันจะอ้อมมาหาผม
เมื่อกี้มันยิงกันเองหมดแล้วพี่ชาว มันน่าจะอยู่หลังหินเนี่ยพี่ เนี่ยเนี่ย
อันนั้นนะ
มันแบกเพื่อนมันไปแล้วหมดคนเอ้ย
เรียบร้อย ระวังนะมดระวังขวา
โอเคพี่ โอเค มันอยู่นอกวง
ใครกด ใครกดซีโฟ
โอเค
พี่ดิ ผมกด C4 ไปเร็วกด C4 ไปแล้วไปอีกสองตัว หินหินหิน
ฝั่งนู้น
หิน mark ฟ้าหิน
อ๋อโอเค
mark ฟ้า
เอยเหลือ
โอเคมันอยู่หลังพี่นะ ไอ้ที่ผมกด C4 อ่ะเพราะว่ามันวิ่งเข้ามา
ผมยิงฟรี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 ให้
เพราะว่ามันมีคนวิ่งเข้ามาไง
อ่ะ
มันเลยกด C4 ดักเอาไว้
เฮ้ยเอ้ยปืนลั่น
อืม
โอ้ยเอ้ยงั้นยิงฟรีเลยเนี่ย อ๋อ
หลังเคลียร์
เหมือนจะ
หลังเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
หลัง น่าจะยังพี่ดูแล้วเนี่ยนี่ไง
นั่นนะ นั่นนะเพื่อนเคลียร์อยู่
โอเค
หมดแล้วหมดแล้วเหลือนี่ตัวเดียวเหลือนี่ตัวเดียว
โอเคเหลือตัวเดียวแล้ว
เหลือตัวเดียวหลังหิน
โอเคพี่เห็นแล้ว
ไปท้ายรถไปท้ายรถ
อยู่ท้ายรถมันอยู่ท้ายรถมันอยู่ท้ายรถ โดนขาหนึ่งเม็ด
เรียบร้อย
เรียบร้อย